ฮัลโหลดีไหมครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้7 เดือน 7นะครับ 7 เดือน 7จะมาจ้อง7กันนะครับผม วันนี้มีโปร7 เดือน 7ให้ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไม่เปิดกลุ่นะครับ วันนี้จะมาเปิด โชว์รูม ขายสมบัติที่มีอยู่นะครับ สมบัติ อยากให้เพื่อนๆได้ไปชมกัน7 เดือน 7 7 7 7 7
อันนี้ฉันขึ้นรูปวิดีโอนะผ้ากันน้ำ วิดีโอผ้ากันน้ำ
ผลิตโดยคนไทย คนไทยแท้ 100% นะครับ ใครว่าหน้ากากผ้าไม่สำคัญ หน้ากากผ้าก็สำคัญนะครับ ทุกคน
ไทยแท้ 100%นะครับ
เสียงดังฟังชัด
ใครว่าหน้ากากผ้าไม่สำคัญ หน้ากากผ้าก็สำคัญนะครับ ทุกคน
นี่หน้ากากผ้านะครับหน้ากากผ้าโฉมใหม่ หล่อสวยทะลุ
ใครว่าหน้ากากผ้าไม่สำคัญ
4D แน่แน่แน่
หน้ากากผ้าก็สำคัญนะครับ
รักโลกนะครับ
ทุกคน
รักโลกเป็นลาย
นี่หน้ากากผ้านะครับ
กระบองเพชรกระบองเพชรกระบองเพชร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 
ผ้าโฉมใหม่ หล่อสวยทะลุ 4D แน่แน่แน่
ที่สำคัญนะครับหน้ากากผ้า
รักโลกนะครับรักโลกี
ม
ลาย
สารโลหะนะครับ
กระบองเพชรกระบองเพชรกระบอง
มีสารโลหะสำหรับคีบจมูก เพื่อไม่ให้
ที่สำคัญนะครับหน้ากากผ้า
มีช่องว่างนะครับ ผลิตโดยคนไทยแท้ๆ 100% นะครับ ใส่แล้วหล่อสวยทะลุออกมาเลยนะครับ จะใส่แว่น หรือจะถอดแว่นก็ได้นะครับทุกคน
พูดไปเรื่อยๆ
พูดไปเรื่อยก็คนบ้าเลยเธอ
รวมแล้วเป็น14 ชิ้นเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อร้านของน้องเขานะคะ ชื่อว่าสยามภูไทย แล้วก็นี่นะคะ ขายแบบมาส่วนอันนี้คือเตลนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะน้องพามีแมสมาได้เพียบเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมบอกไปค่ะ
แอนอ่านมาเลย
ชื่อร้านว่าสยามภูไทยนะคะ
เอาให้น้องพาวครับให้แม่ค้าตัวเล็กจัดการก่อนนะครับ
ส่วนร้านก็สวยมากเลยนะคะส่วนนี้มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
โห
มันจะมีใส่คล้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะ สวยจังเลยค่ะ
ส่วนอันอื่นนะมันก็จะเป็นแบบเจลแอลกอฮอล์แบบยังไม่
สยามภูไทยนะครับชื่อร้านตามน้องพาวบอก
แกะนะคะแต่ที่แม่ค้าชอบคือ อันนี้ อันนี้
โอ้โห
แล้วก็อันนี้
น่ารักจังเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้พวกที่แม่ค้าชอบนะคะ
แล้วแมสนี่มัน
จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน
แมสนี่มันกันอะไรได้บ้างคะแม่ค้า
กันโควิด -19 กับกันฝุ่นละอองได้นะคะทุกคน
อันนี้ที่แม่ค้าชอบนะคะ
มีสายด้วยเหรอคะสายก็สวยจัง
มีสายคล้องนะคะป๊อปคอร์นนะคะแม่ค้าใส่ป๊อปคอร์นไหมนะคะ
เนี่ยค่ะ
ทุกคนแม่ค้าใส่อันป๊อปคอร์นไว้นะคะ
สนใจอันไหนบอกได้นะครับ
ขอส่งให้ดูก่อนเลยนะคะทุกคน
โปร 7 เดือน 7ครับทุกคน 7 7 7 7 7
นี่นะคะทุกคน
น่ารักจังเลยค่ะ
7
ใส่ ปลอมค่ะ ใส่ปลอมค่ะ เพราะว่าแม่ค้า รอนผมไว้อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องค่ะ
ใส่เองได้ไหมคะ อ๋อลอนผมไว้อ๋อลอนผมไว้ค่ะ
เพราะแม่ค้ารอนผมไว้แล้วก็ติดโบไว้ข้างหลังสวยๆน่ารักน่ารักอะค่ะ
แล้วสายเนี่ยคะสายสีม่วงก็สวย
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
เอาผมยาวของแม่ค้าซ่อนไว้ข้างหลังแล้วก็คนผมสั้น
แชร์ 5 แชร์รับไปเลยครับ 1 ชุดครับ
อ๋อจริงๆแล้วผมอะไรคะ
ผม
หน้ากาก
ยาว
ยาว
ผ้า1ชุดฟรีไปเลยครับแชร์5 แชร์
คุณนายค่ะผมยาวดิฉันอีก
อ่ะแล้วจะซื้อได้ที่ร้านไหนคะเนี่ย
ซื้อได้ที่ร้านซี B2S
โอ้ขอทวนอีกทีค่ะอันนี้แมสยี่ห้ออะไรคะ
สยามภูไทย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อได้ที่ B2S
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
B2S มีที่ B2S นะครับแล้วก็ Premium Outlet แล้วก็ B10 ที่ The Emporium สุขุมวิท 24 นะครับ แล้วก็ The Mall บางกะปิครับทุกคน แล้วก็ The Mall Life Store งามวงวานครับ หรือจะ ทาง LINE แอดก็ได้นะครับ มีแอดนำหน้า แล้วก็ตามด้วยสยามภูไทครับผม หรือที่จะ Facebook SiamPhuThai and สยาม To Go Thailand ก็ได้นะครับทุกคน เข้ามาดูกันได้นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวผมกัดนะครับทุกคน ผมรักทุกคนครับ พ่อค้าปากหมา รักลูกค้าทุกคนครับผม ปากดีด้วยนะครับพ่อค้า หน้ากากไซส์ L
แล้ว ที่เหลือ
ไซส์ L ไม่ได้เหลือครับไม่ได้เหลือครับ ที่สต็อกไว้ครับที่สต็อกไว้ทุกคน
ขึ้นรูปให้ดู
นี่ไซส์ L นะครับ มีหลากหลายลวดลายหลายสีหลายสันนะครับ ฉันเป็นวานนะครับวันนี้ ฉันเป็นวานฉันเป็นวาน
มีหลากหลายลวดลายหลาย
หรือจะเป็นน้องเป็ดก็ได้นะครับพร้อมกับ
เป็นวาฬ
เจลแอลกอฮอล์ ป้องกันปกป้อง ห่วงใยห่างไกล โควิด -19 นี้นะครับ แล้วรอบนี้ไม่รู้รอบไหนแล้วนะครับทุกคนมันมาทุกรอบนะครับ
ป้องกันปกป้อง
ระลอกระลอกไม่ใช่ระลอกทุกระลอก หรือจะเป็นวู ว้าวว้าว ใส่ไปเลยครับทุกคนสองชั้น ป้องกันไว้ก่อน ชั้นแรกก็เป็นหน้ากากอนามัยนะครับ นี่ขนาดหน้ากากอนามัย 3D แล้วก็ตามด้วยหน้ากากผ้านะครับ รุ่นใหม่ 4D ของเราไม่มีสายคล้องคอนะครับ แต่จะมี
นี่ขนาดหน้ากากอนามัย 3D ตามด้วยหน้ากากผ้านะครับ
แต่จะมีลูกปัดแถมให้นะครับทุกคน อันนี้เป็นรุ่นใหม่ และที่สำคัญนะครับ เรามี โลหะ สันโลหะไว้สำหรับคีบจมูกหรือว่าคีบดั้งก็ได้นะครับ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ และที่สำคัญนะครับ
นี่ครับกางออกมาเลยครับ เป็นผ้าชนิดกันน้ำนะครับ ด้านนอกเป็นชนิดกันน้ำน้ำ อะไรนะ เป็นกันน้ำแล้วคือเหมือนกับ ป้องกันสารคัดหลั่ง เข้าจมูกก็ได้ด้วย แล้วข้างในเป็นผ้ามัสลินหนึ่งชั้นอย่างดีนะครับ หูนี่เราก็สามารถปรับ ลดระดับได้ใครหูใครใบหน้าอ้วนอ้วนก็สามารถยืดหูได้นะครับ ยืดสายหูได้
หูนี่เราก็สามารถปรับ
ใส่ทับเข้าไปเลยครับทุกคน ตอนนี้ต้องสองชั้นนะครับ
พวกอ้วนก็
ชั้นแรกก็หน้ากากอนามัยชั้นที่สองหน้ากากผ้า ใส่เข้าไปเลยครับป้องกันโควิด -19 สองชั้นนะครับก็ยังหายใจสะดวกอยู่นะครับ หล่อทะลุ 4D ไปเลยสวยหล่อใส่และสวยหล่อทุกคน
สองการน้ำกล้อง
ใส่หน้ากากแล้วก็ดูดีทุกคนเลยนะครับ
หล่อทะลุ 4D ไปเลยสวยแบบใส่
วันนี้มีโปร7 เดือน 7นะครับทุกคน มีหลากหลายลายเลย ในหนึ่งชุดนี้จะประกอบไปด้วย หน้ากากผ้า
วันนี้มีโปร7 เดือน 7 นะครับ
แล้วก็ เป็นแผ่นกรองหรือ
หล่อ ลายเลย
เป็นหน้ากากผ้า แล้วก็
ในชุดนี้
เจลแอลกอฮอล์นะครับ
นะครับ
โปร7 เดือน 7
ก็ แพลตฟอร์มหรือ
โปร7 เดือน 7ก็คือซื้อ7ชิ้นในราคาเท่าไหร่นะเธอ
เจลแอลกอฮอล์
ราคา120 บาท ราคา120 บาท แถม7ชิ้น
โปร7 เดือน 7ก็คือซื้อ7 ชิ้น
หน้ากาก PM
เจ็ด
2.5 ป้องกัน PM 2.5 7 ชิ้น
ราคา 120
แล้วก็แถม
ราคา120 บาท
เจลแอลกอฮอล์อะโลเวราเจล อีก7ชิ้นนะครับ
หน้ากากคือ
7 เดือน 7 ถือ7ชิ้น แถม7ชิ้น แถมอีก7ชิ้นครับ
ก็แถม
ปุ๊บปั๊วปังปังไปทุกคน
เจลแอลกอฮอล์
ในราคา120 บาท
ว่าเจล
ส่งฟรีทั่วไทยเลย
สนใจ inbox มาได้นะครับหรือว่าไปที่ไลน์
สวัสดีค่ะ ชื่อร้านของน้องพาวนะคะ ชื่อว่า SiamPhuThai แล้วก็นี่นะคะ ขายแบทมาส่วนอันนี้คือเจลนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะน้องพาวมีแมสมาเต็มเพียบเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมบอกไปค่ะ ชื่อร้านว่า SiamPhuThai นะคะ ส่วนร้านนี้ก็สวยมากเลยนะคะ
โห
ส่วนนี้มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ มันจะมีใส่คล้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะ สวยจังเลยค่ะ
ส่วนอันอื่นนะมันก็จะเป็นแบบเจลแอลกอฮอล์แบบยังไม่แกะนะคะ แต่ที่แม่ค้าชอบคือ อันนี้ อันนี้
โอ้โห
แล้วก็อันนี้
น่ารักจังเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้พวกที่แม่ค้าชอบนะคะ
แล้วแมสนี่มัน
จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน
แมสนี่มันกันอะไรได้บ้างคะแม่คะ
กันโควิดไอทีกับกันฝุ่นละอองได้นะคะทุกคน
มีสายด้วยเหรอคะสายก็สวยจัง
มีสายคล้องนะคะป๊อปคอร์นนะคะแม่ค้าใส่ป๊อปคอร์นไหมนะคะทุกคนแม่ค้าใส่อันป๊อปคอร์นไว้นะคะขอส่งแม่ดูก่อนเลยนะคะทุกคน
เนี่ยค่ะ
แป๊บนึงนะคะทุกคน
<laughs> น่ารักจังเลยค่ะ
ใส่ ปลอมค่ะใส่ปลอมค่ะเพราะว่าแม่ค้า รอนผมไว้อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องค่ะ
ใส่เองได้ไหมคะ อ๋อลอนผมไว้อ๋อลอนผมไว้ค่ะ
เพราะแม่ค้ารอนผมไว้แล้วก็ติดโบไว้ข้างหลังสวยๆน่ารักน่ารักอะค่ะ
แล้วสายเนี่ยค่ะสายสีม่วงก็สวยค่ะ
เอาผมยาวของแม่ค้าซ่อนไว้ข้างหลังจะได้เป็นคนผมสั้น
อ๋อจริงๆแล้วผมอะไรคะ
ผมยาว
ยาว
คุณนายค่ะผมยาวดิฉันอีก
<laughs> อ่ะแล้วจะซื้อได้ที่ร้านไหนคะเนี่ย
ซื้อได้ที่ร้านสยาม B2S
โอ้ขอทวนอีกทีค่ะอันนี้แมสยี่ห้ออะไรคะ
SiamPhuThai
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อได้ที่ B2S
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย